สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมเนหะมีย์บทที่ 5 นะครับข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 19 พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ <coughs> เราเองได้เห็นแบบอย่างชีวิตของเนหะมีย์ในการที่เนหะมีย์เองนั้นเป็นผู้นำเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจ เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิอำนาจนะครับจากกษัตริย์อาร์ธาเซอร์ซิสในการที่จะมาเป็นผู้ว่าราชการเมืองของยูดาห์แต่สิ่งที่เราเองนั้นได้เห็นก็คือว่าด้วยความยำเกรงพระเจ้าของเนหะมีย์ เนหะมีย์เองนั้นเนี่ย <coughs> ไม่ได้ใช้อำนาจที่ตัวเองมีหรือตัวเองได้รับเองนั้นเนี่ยเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองไม่ใช่ และเนหะมีย์เองนั้นก็ไม่ได้ใช้อำนาจเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเองนะครับคือพวกที่เป็นข้าราชการนะแต่เนหะมีย์เองนั้นเมื่อเนหะมีย์ได้รับอำนาจเนหะมีย์ได้รับสิทธิอำนาจและเนหะมีย์เองนั้นก็ใช้สิทธิอำนาจที่ได้รับมานั้นด้วยความยำเกรงในพระเจ้าคือมุ่งหมายที่จะทำให้พระราชกิจของพระเจ้าที่เนหะมีย์เองนั้นเนี่ยได้รับจากพระเจ้าโดยตรงคือเรื่องของการสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มและงานปฏิบัติต่างๆสำหรับพี่น้องที่เยรูซาเล็มนะครับ <coughs> เนหะมีย์เองนั้นเนี่ยมุ่งหมายและมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น และเนหะมีย์เองนั้นเนี่ยก็เป็นแบบอย่างของการใช้สิทธิอำนาจอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องเพื่อที่จะทำให้พระราชกิจของพระเจ้าสำเร็จ จากท่าทีอะไรครับจากท่าทีด้วยความยำเกรงในพระเจ้าโอเคนั่นคือ เนหะมีย์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าต่อมาก็คือว่าเนหะมีย์เองนั้นเนี่ยก็ยังรักษาความเป็นอะไรครับความเป็นชุมนุมชนของพระเจ้า เราเองนั้นจะเห็นสำรับ ก็คือว่าการรับประทานอาหารร่วมกันของเนหะมีย์กับผู้คนเองนั้นเนี่ย โต๊ะสำรับเองนั้นเนี่ยมีจำนวนถึงเท่าไหร่ครับ150คนเนี่ยนั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันแปลว่า <coughs> เนหะมีย์เองนั้นเนี่ยไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะเนหะมีย์เองนั้นไม่ได้แบ่งว่านี่คือประชาชนนี่คือส่วนของข้าราชการนี่คือส่วนของผู้ว่าราชการนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยนะจะไม่เราเองนั้นจะไม่เห็นหรอกครับว่าคนที่มีอำนาจนะครับสูงสูงเนี่ยจะมารับประทานอาหารด้วยกับพวกประชาชนอาจจะด้วยเนื่องจากสาเหตุต่างๆนานามากมายนะครับแต่เนหะมีย์เองนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นเนหะมีย์เองนั้นสะท้อนชีวิตของความยำเกรงพระเจ้าด้วยหัวใจที่รักพระเจ้าและหัวใจที่รักชุมนุมชนของพระเจ้าและเนหะมีย์เองนั้นก็ได้รับประทานอาหารร่วมกับพี่น้อง เป็นภาพของการสะท้อนถึงความรักพระเจ้าและยังรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองตามแบบอย่างที่พระคัมภีร์เองนั้นได้บันทึกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของความรักพระเจ้าและรักพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนหะมีย์เองนั้นเนี่ยสะท้อนถึงหัวใจแห่งความยำเกรงพระเจ้ามันก็เลยออกมาเป็นการกระทำก็คือไม่ใช้สิทธิอำนาจ เกินตัวหรือว่าไม่ใช้สิทธิอำนาจเพื่อตัวเองแต่ใช้สิทธิอำนาจเหล่านั้นเพื่อทำให้พระราชกิจของพระเจ้านั้นสำเร็จ 2 เนหะมีย์เองนั้นเนี่ยได้มีชีวิตที่รักพี่น้องนะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องแต่แบ่งปันช่วยเหลือพี่น้อง <coughs> และเนหะมีย์เองนั้นก็แสดงออกถึงความมี น้ำใจนะครับในการอยู่ร่วมกันกับพี่น้องไม่แบ่งชนชั้นวรรณะนี่คือภาพที่เราเองนั้นได้เห็นครับในสิ่งดีที่เนหะมีเองนั้นเนี่ยได้ทุ่มเทชีวิตของท่าน เพื่อพระเจ้าและเพื่อประชากรของพระเจ้า <coughs> สิ่งที่เราเองนั้นเนี่ย ต้องเรียนรู้และเลียนแบบชีวิตของเนหะมีก็คือว่าเราเองนั้นต้องเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ต้องแสดงออกถึงชีวิตที่เรารักพระเจ้าผ่านจากชีวิตที่เราเองนั้นเนี่ยรักพี่น้องรักเพื่อนบ้าน <coughs> และเราเองนั้นแสดงออกจากชีวิตเลยครับชีวิตที่เราเองนั้นทุ่มเทในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตามการทรงเรียกตามพระราชกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ให้กับชีวิตของเรามาเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับนี่คือแบบอย่างของชีวิตเนหะมีที่เราเองนั้นจะเรียนรู้และถอดแบบอย่างชีวิตของท่านเพื่อเราเองนั้นจะเป็นผู้ที่เป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าคริสเตียนที่รักพระเยซูคริสต์คริสเตียนที่ยำเกรงพระองค์และดำเนินชีวิต ทำให้พระมหาบัญชาของพระองค์นั้นสำเร็จและมีชีวิตที่สำแดงถึงความรักต่อพี่น้องนะครับเป็นชีวิตที่หาอะไรครับประโยชน์ไม่ใช่เข้าตัวเองแต่ใช้ชีวิตเพื่อให้เกิด <coughs> ประโยชน์ต่อผู้อื่น นะขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะใช้ชีวิตของเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนอย่างดีในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาของผู้อื่นขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องครับ